อ่า วิธีรื้อ ของ Civic FD นะครับ อันดับแรกแกะตัวนี้มาก่อน ขันน็อตตรงนี้ตัวหนึ่ง ง้างตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ ขันน็อตใต้นี้สองตัว แล้วก็ดึงออกมาเลยครับผม เสร็จแล้วนะครับ วิธีรื้อ
วิธีการประกอบ Civic FD นะครับ ปลั๊กตรงรุ่นนะครับ จอตรงรุ่นอ่ะช่างประกอบเลย อ่า จะเป็นกิฟของเขาเลยนะครับ ช่องแอร์เราก็ย้ายจากของเดิมมาใส่ตัวจอตัวใหม่นะครับ
Memories. I see flashes. I think.
Civic FD นะคะ ตัวนี้ใส่ในตรงรุ่นเลยนะคะ เข้ารูปนะคะ พร้อมหน้ากากแล้วก็ปลั๊กไฟตรงรุ่นนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นจอสู้แสงนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศานะคะ มองด้านข้างด้านหน้าด้านหลังด้านบนนะคะ ก็ยังเห็นชัดหมดได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะรองรับ Wi-Fi มีบลูทูธนะคะ แล้วก็ตัวนี้ปรับ อี คิว ได้ สิบสอง แบนด์นะคะ ตามใจเลยนะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะสามารถรองรับ control พวงมาลัยได้ด้วยนะคะ ปรับเปลี่ยนเสียงนะคะ เพิ่มเสียงนะคะ อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็มี Play Store นะคะ โหลดแอปพลิเคชันเพิ่มได้นะคะ แล้วก็มีเป็น YouTube นะคะ ดูหนังฟังเพลงได้เลยนะคะ
Today. So you're not from round here.
It's hard to explain.
มีวิทยุนะคะ เอฟ เอ็ม นะคะ ยู เอส บี นะคะ แล้วก็เล่นสองหน้าจอได้นะคะ แบบนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าสนใจนะคะ ก็ทักหาแอดมินได้เลยนะคะ